สวดเพียง3คำเท่านั้น เนรมิตดวงชะตา ฟื้นฟูชีวิต ค้าขายเป็นเลิศ เปรียบดังยอดคาถายอดน้ำนมของพระแม่ธรณี ภาวนาด้วยใจอันใสสะอาด คาถาบทนี้มีชื่อว่า คาถาหงส์แก้วสารพัดนึกของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าตามนี้ นะเมติ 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 ส่งต่อแชร์ให้บุคคลที่คุณรัก เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ สวดเพียง3คำเท่านั้น เนรมิตดวงชะตา ฟื้นฟูชีวิต ค้าขายเป็นเลิศ เปรียบดังยอดคาถายอดน้ำนมของพระแม่ธรณี ภาวนาด้วยใจอันใสสะอาด คาถาบทนี้มีชื่อว่า คาถาหงส์แก้วสารพัดนึกของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าตามนี้ นะเมติ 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 ส่งต่อแชร์ให้บุคคลที่คุณรัก เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้